สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับของทางพ่อวีนะครับวงศิลปินภูไทเด้อครับพี่น้องนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ พ่อวีเคลียร์ดราม่า คอปเตอร์ ใครข้องใจโทรมา พร้อมเหตุผลทำไมไม่โทรบอกบอสบิ๊กนะครับเกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับก็คือว่าแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็ได้มีประเด็นนะครับที่ว่า ทางบอสบิ๊กนะครับรวมถึงพี่นุ่มพร้อมนะครับที่เพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดนะครับก็มีบางช่วงบางตอนที่ว่าที่น้องคอปเตอร์นะครับไปขึ้นรับเชิญวงนะครับวงศิลปินผู้ไทยหรือแม้กระทั่งการไปเซ็นสัญญานะครับล่าสุด ก็บ่ได้มีการติดต่อจากทางพ่อวีนะครับ บ่ได้โทรมาบอกบ่ได้อีหยังเลยประมาณนี้นะครับซึ่งนะครับมันก็เฮ็ดให้มีดราม่านะครับว่าพ่อวีเฮ็ดถูกหรือบ่ถูกแล้วพ่อวีคือเปลี่ยนคือเฮ็ดแบบซี่คือบ่บอกเพิ่นแน่ประมาณนี้นะครับก็เว้าง่ายๆนะครับพ่อวีแล้วว่าเราก็ถืกด่านั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เราก็เลยได้ออกมาไลฟ์สดนะครับซึ่งพ่อวีไลฟ์สดประมาณ1ชั่วโมงพี่น้องนะครับบางช่วงบางตอนนะครับเราบอกแบบนี้นะครับเราอธิบายว่าเหตุผลนะครับที่เราบ่ได้โทรบอกนะครับเหตุผลที่1นะครับตอนที่น้องคอปเตอร์ไปขึ้นรับเชิญ ตอนนั้นเพราะว่าทางแม่ฮักนะครับได้บอกพ่อวีนะครับว่าเพิ่นได้มีการเข้าไปขออนุญาตนะครับทางค่ายทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบถูกต้องเรียบร้อยแล้วพ่อวีก็เลยเข้าใจว่าอ้าวในเมื่อคุยกันเรียบร้อยแล้วเข้าใจกันแล้วก็นึกว่าบ่มีปัญหาอีหยังจังซี่ครับเราก็เลยบ่ได้โทรบอกนะครับอันนั้นคือประเด็นที่1ตอนไปขึ้นรับเชิญ ประเด็นที่2นะครับพี่น้องตอนที่ น้องคอปเตอร์นะครับได้ออกจากทางค่ายโตเกียวนี่แหละครับได้ยุติบทบาทนี่นะครับเราก็เลยได้รับเข้าไปอยู่ในวงซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการเปิดเผยว่าเซ็นสัญญา10 ปีนะครับซึ่งครั้งที่2นี่เหตุผลที่เราไม่ได้โทรไปบอกนะครับก็เพราะว่า เราเห็นนะครับว่าในคลิปไลฟ์สดจังซี่ครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการบอกว่าได้ยุติบทบาทกับทางน้องคอปเตอร์ไปแล้วจังซี่นะครับบัดที่นี่ ทางแม่ฮักต่างๆเพิ่นก็บอกว่าน้องก็บ่ได้ไปต่อทางโตเกียวแล้วก็นึกว่ามีการเคลียร์กันจบเรียบร้อยแล้วนึกว่าบ่มีปัญหาอีหยังเราก็เลยบ่ได้โทรไปบอกนะครับแต่ที่เรารับน้องคอปเตอร์เข้ามาก็ด้วยความว่าเอ็นดูน้องนะครับผมเป็นการช่วยเหลือเป็นการให้โอกาสน้องประมาณเนี่ยครับผมพี่น้องนะครับเราก็เลยได้ออกมาชี้แจงว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นจังไดนะครับทางพ่อวีเราก็บอกพร้อมนะครับในไลฟ์สดนะครับพี่น้องว่าแต่ถ้าชี้แจงขนาดนี้แล้วบอกแบบนี้แล้วถ้ายังมีผู้ใดข้องใจหรือว่ายังสงสัยอีกนะครับโทรมาได้เลยสั่นครับพี่น้องนะครับเราก็บอกเบอร์โทรไปนะครับเราบอกว่าเบอร์นี้รับตลอดเป็นเบอร์ที่รับงานโทรมาถามได้เลยถ้าข้องใจอีหยังประมาณนี้เด้อครับพี่น้องผมก็เลยออกมาอัปเดตมาบอกสู่ฟังนะครับเรากะเคลียร์ประเด็นนี้เป็นชั่วโมงพอนี้พี่น้องเราไลฟ์สดนะครับผม เด พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ พ่อวีก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดเจนแล้วนะครับ ประเด็นดราม่าทำไมถึงไม่ได้โทรบอกบอสบิ๊กนะครับ ก็ตามเหตุผลที่ได้บอกสู่ฟังไปเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ